ฉันจะไม่ยอมให้เธอเสียคนอีกแล้วนะอีแอป เธออ่ะ ไม่ใช่คนสวย แต่เธออ่ะก็เป็นคนน่ารักมาก ฉันหมายถึงเมื่อก่อนนะนะ แต่เดี๋ยวนี้ นอกจากจะยังไม่สวยแล้วยังทำนิสัยไม่น่ารักอีก
ไม่จริงครับ
พวกคุณเป็นใครเหรอคะ
อ๋อนี่ถ่ายอยู่ใช่ไหมครับ อยากรู้ใช่ไหมครับว่าพวกเราสามคนเป็นใคร คุณกำลังอยู่กับ ผมแมนฮะ
บอยฮะ ผมหนุ่มฮะ
พวกเราสามหนุ่ม
สามหนุ่ม
Power Guy Power Gang
Power Guy Power Gang
สามหนุ่มดาวรุ่งวงการ Korea Pop แห่งประเทศไทย ให้เกียรติบอกชื่อไพเราะ
แก่พวกเราบ้างได้ไหมครับ
ชื่อแอปค่ะ ไม่ต้องแย่งกันนะคะ ได้ทุกคน
นี่ สองคนอ่ะ บอกว่าเกาหลีอ่ะเชื่ออยู่หรอก แต่เนี่ย พนันหมดตัวเลยไม่มุมไบก็บังคลาเทศว่ะ
เฮ้ย ไม่อะ ก็พ่อแม่ได้เสียที่เกาหลีอะ หรือว่านายอยากมีเรื่องให้หัวฟู เดี๋ยวนี้กินหมูล้อเลียนเราเหรอฮะ
ใจเย็นใจเย็น หนุ่มๆใจเย็นดีกว่า เราว่าอย่ามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งต่อหน้าสาวน้อยผู้น่ารักคนนี้เลยดีกว่า
อย่าไปสนใจไส้กรอกเขาเลยค่ะ เขาคงจะแค่หงุดหงิดที่รู้ตัวปล่อยของดีหลุดมือไป
นายชื่อไส้กรอกเหรอ
อืม
ชื่อหน่อมแนมมาก นายชอบแอปเหรอ
บอกไว้ก่อนนะ เราสามคนไม่เคยแพ้เรื่องจีบ ดังนั้นอย่าคิดจะมาหือกับพวกเรา
และอย่าล้อเรื่องชาติกำเนิดกันอีกบอกเกาหลีก็เกาหลี ถ้านายไม่เชื่อเจ็บตัวแน่
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น เราว่าเราอย่ามีเรื่องกันเลยดีกว่า เราสามคนแค่อยากจะมาหาห้องเช่า ว่าแต่ เราจะติดต่อใครได้มั่ง
ฉันเป็นเจ้าของที่นี่เองจ้ะแต่ยังไงพวกเธอเนี่ยต้องเซ็นเอกสารก่อนนะ ตรงนี้เลย
โอ้ยไว้เซ็นตอนไหนก็ได้น่ะ มากันเหนื่อยๆเดี๋ยวเราจะพาพวกเขาสามคนไปส่งบนห้องก่อนนะ เธอจะได้มีเวลาอยู่กับไส้กรอกแฟนเธอยังไงล่ะ
แฟน
แฟน
นี่ไง คนนี้ก็ของคนนี้ ส่วนคนนี้ก็ของคนนี้ เหลือแอปคนเดียวที่ว่างคลิคลิ เชิญขึ้นห้องได้เลยค่ะ เชิญค่ะ
เราว่ามันแปลกๆนะ
ใช่ ผู้ชายที่เข้ามาในคอนโดและจีบแอฟ แทนที่เป็นเธอหรือว่าโซดา มีรสนิยมทางเพศที่แปลกมาก
แย่แล้ว แสง มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ยังไงอะโซดารับไม่ได้
ใจเย็นไว้นะโซดา
โซดาไม่สวยเหรอ รับไม่ได้ รับไม่ได้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ฉันว่า เรามีประเด็นใหม่แล้วล่ะ มาดูนี่สิ
นี่มันท่าเก้งสะบัดบ๊อบนี่
เอ๊ะแต่อันนี้ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่
ใช่ ข้างบนน่ะปกติ แต่ว่าดูข้างล่างดิ ไม่มีผู้ชายคนไหนหรอกที่เผลอตัวกรีดนิ้วแบบนี้
เก้
ถ้าไม่มั่นใจนะ ลองดูนี่อีกทีสิ
มั่นใจเลยว่าคนไทยเกินล้านคนที่เห็นคลิปเนี้ย ต้องฟันธงว่าไอ้สามหนุ่มเนี่ยจริงๆแล้วเป็นสามตุ๊ดลวงโลก แล้วเขาทำแบบนี้ไปทำไมอ่ะ
นั่นแหละคือสิ่งที่เราสองคนต้องพิสูจน์ว่าไอ้สามเก้งนั่นน่ะต้องการอะไรกันแน่
ไม่ค่อยเนียนเลยนะ
เรามาจัดห้องกันดีกว่า
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย เราบอกแล้วไงว่าแม่เราไม่ชอบให้เอาของผู้หญิงมาไว้อย่างเงี้ย
เราอยากเป็นบอยแบนด์มั้งอะพวกนายสอนเราบ้างดิ